จ้ะ มันก็กลิ่นมันก็คล้ายๆหัวไชเท้านี่ล่ะจ้ะ แต่ก็บ่ฉุนเท่าหัวไชเท้า แต่ก็พอเอามาทดแทนบักหุ่งหรือมะละกอได้จ้ะ หัวหนึ่งกะแล้วแต่สัปดาห์ที่มันโปรโมชั่น แล้วตีตายตัวไปก็หัวหนึ่งก็ประมาณ 69 หรือ 79 เซนต์นะจ๊ะ ถ้ามันหนาหัวนี่จ้ะ มันเยอะนี่จ้ะ มันจะถูกเลยจ้ะ หัวละ 30 เซนต์ 40 เซนต์นะจ๊ะ บ่กี่บาท ก็เอามาตำแทนมะละกอได้จ้ะ ก็ประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะ นี่แหละจ้ะ ชีวิตเมืองนอก อันใดที่สามารถพลิกแพลงได้ เอามาทดแทนกันได้ หรือประยุกต์ได้ เราก็ทำค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนมีนาคมแล้วจ้ะ มันเป็นวันแรกที่เราต้องเปลี่ยนเวลาจ้ะ เปลี่ยนจั่งใดวะติ เปลี่ยนจากตี 2 ให้มาเป็นตี 3 จ้ะ ก็คือย่นเวลาเข้ามา 1 ชั่วโมงจ้ะ อย่างสมมุติตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 จั่งซี้จ้ะ มื้อวานนี่ ถ้าเวลานี่ก็คือบ่ายโมงค่ะ แต่มื้อนี้มันเป็นบ่าย 2 ก็คือ ถ้าตามปกติที่เขาสำรวจก็คือเด็กนักเรียนเขาก็จะบอกว่าฉันไม่ชอบหน้านี้เลยทำไม เพราะว่าฉันมีเวลานอนน้อยลง ก็คือจะย่นเวลามาอีกชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะ จากปกติแล้วที่มันเคยตื่น6โมง 6โมงเช้าของมื้อวานน่ะจ้ะ ก็จะกลายเป็น7โมงเช้าของมื้อนี้จังซี้จ้ะ ก็มีแน่ว่าจ้ะ มื้อเช้านี้ลืม แล้วจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เพิ่นต้องขึ้นไปอาบน้ำให้พ่อปู่น่ะจ้ะ เพิ่น80แล้วเนาะ ก็คือเพิ่นก็ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่จ้ะ แต่คือจะขึ้นไปพยุงช่วยแม่ย่าจ้ะ ขึ้นไปพยุงแกช่วยแม่ย่าช่วยในการเคลื่อนไหวหรือใส่เสื้อผ้าหรือหยังจั่งซี้จ้ะ ปกติแล้วเพิ่นจะขึ้นไปเวลา9โมงจ้ะ มื้อเช้านี้เพิ่นไปกดกิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งนาฬิกาเจ้าของจ้ะ เบิ่งนาฬิกาเจ้าของ เอ้า9โมงแล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นไปหาโอมาก่อนว่าซั่น ไปกดกิ่งเพิ่นนั่งกินข้าวเช้าแล้วจ้ะเลยยิงเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังเธอบ่ท่าฉันเป็นหยังคือฟ้าวแท้จ้ะท่าจั่งใดมัน10โมงแล้วเดะนี่โอป้าต้องกินยาเบาหวานนะจ๊ะเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะ เอ้า10โมงจั่งใด9โมงอยู่แหมเธอลืมแล้วบ่อันมันต้องเปลี่ยนเวลาเด้มันต้องย่นเวลามาอีกชั่วโมงหนึ่งเด้ว่าซั่นฟ้าวจ้ะฟ้าวบอกเพิ่นโอ้ขอโทษฉันลืม แม่ย่ามันก็หัวขวัญจ้ะมันตกใจมันลืมจ้ะแล้วก็แล่นลงมาบ้านเจ้าของมาหมุนนาฬิกาจ้ะเพราะว่าตามโทรศัพท์หรือนาฬิกาตามทีวีหรือโทรศัพท์หรือเครื่อง ออโตเมติกอะจ้ะ ออโตมาตอะจ้ะทั่วไปอะมันจะปรับเวลาของมันเองจ้ะแต่นาฬิกาอยู่ห้องรับแขกมันบ่ปรับจ้ะก็ว่ามันเจ้าของไปถึงเวลาจ้ะว่าที่ไหนแล้วเจ้าของไปช้าชั่วโมงหนึ่งซั่วคักจ้ะมาจ้ะมากินข้าวพาเพื่อนมากินส้มตำส้มตำปลอมจ้ะบักหุ่งปลอมแต่ก็แซ่บจ้ะนี่นะจ้ะก็มีเวลานอนน้อยลงคือจั่งวัยรุ่นเพิ่นว่าล่ะจ้ะปกติแล้วมันก็จะเป็น6โมงเช้าแต่กลายเป็น7โมงเช้าจั่งซี้จ้ะเด็กน้อยเพิ่นก็สิตื่นไปโรงเรียนเพิ่นก็สิบ่ค่อยมักปานใดแต่ถ้าหน้าหนาวก็คือหน้าหนาวก็คือประมาณเดือนตุลาหรือประมาณเดือนใดบ่รู้จ้ะมันจะย้อนขึ้นมาใหม่จ้ะมันจะย้อนกลับก็คือเราจะย้อนเวลากลับมา1ชั่วโมงจังซี้จ้ะก็คือปกติแล้วหน้าหนาวเราที่เยอรมันจะห่างจากเมืองไทย6ชั่วโมงค่ะก็คือไทยจะเร็วกว่าเยอรมัน6ชั่วโมงจ้ะถ้าหน้าหนาวนะคะแต่ถ้าหน้าร้อนไทยจะเร็วกว่าเยอรมัน5ชั่วโมงค่ะนี่แหละค่ะก็คือหมายถึงเขาย่นเวลาลงมานี่จ้ะประมาณนี้ไก่ค่ะ พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนนะลูกนะ น้องกับปีก็ต้องได้ตื่นแต่เช้าจ้ะ ปกติเคยตื่น7 โมงสิจ้ะมื้อใดแม่หยุด7 โมง8 โมงก็จะกลายเป็นว่าตื่น8 โมง9 โมง ต้องรีบตื่นย่นเวลาลงมาอีกจ้ะ ใจเย็นๆสิลูก หน้าตาตำบักหุ่งปลอมจ้ะเพื่อนๆก็แซ่บอยู่ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่เฮาปรุงอะจ้ะ ใส่ของนัวหลายก็นัว ใส่น้อยก็บ่ก็นัวน้อยใส่หลายก็นัวหลาย
Ist egal.
หนูกินไก่กับแม่ไหม ใส่พริก2 เม็ดจ้ะเผ็ดมาก กระเจี๊ยบ เพิ่นซื้อมาจากร้านแขกจ้ะ ร้านตุรกี
Ha,
โลละ6 ออยจ้ะ5
ha,
ออย99ก็ตีไป
ha.
6 ออย
Selber schuld, wenn du davon umgefallen bist.
จ้ะ 6 ยูโร ก็ประมาณ180โลละ180 190จ้ะ เพิ่นนำเข้าจ้ะแต่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามา จากประเทศใด
Das ist die Wohnung. Das ist nicht die Elfenwelt. Das ist die Wohnung.
ว่าสิซื้อมาใส่แกงเห็ดจ้ะ เห็ดปลอมเลยจ้ะ เห็ดกระป๋อง บ่ได้ไปหานำหมู่ดอกจ้ะ
Okay. Ihr träumt bestimmt.
แฟนพ่อเพิ่นบ่ให้ไป
Wo kommt jetzt diese Falle her?
บ่แม่นหยังเลยจ้ะ มาอยู่นี่บักหลายปีนึงจ้ะเว้าซื่อๆจ้ะบ่เคยไปหาเห็ดนำหมู่จักเทื่อจ้ะ เป็นหยังวะติ แฟนพ่อเพิ่นบ่ให้ไปจ้ะ เพิ่นย้านเพิ่นเอาเห็ดพิษมากินจ้ะ
Bargona Fufudui.
เพิ่นน่ะเพิ่นอยากไปไหมล่ะ
Bargona Fufudui.
บ่ได้ให้เพิ่นกินกระทั่งแต่เพิ่นก็อยากไปแบบ ไปเอาความสนุกไปเข้าป่าเข้าดงไปจั่งซี้จ้ะเพิ่นมักแบบนี้
Gorgona Pufulubi.
แต่แฟนเพิ่นก็บอกบ่ให้ไปอยู่จ้ะ
Gorgona Pufulubi.
ไปนำหมู่นำพวก
Dabei? Aber ich könnte die
แต่ยามสิเอามากินบ่ให้เอามากินจ้ะ ให้ไปซื้อ อยู่ห้าง
Corona Abwurf.
ให้ไปซื้อเอาอยู่ห้างจ้ะ เพิ่นย้าน เพราะว่า มันมีประสบการณ์เนาะจ้ะ ฝรั่ง จ้ะ
Ich hasse das.
เพิ่นย้านว่า
Ich hasse das.
เพิ่นเอาเห็ดเบี้ยมากินจั่งซี้จ้ะเพราะว่า มันเคยมีเหตุการณ์จ้ะตามข่าวตามทีวีอะจ้ะว่า เก็บเห็ดมากินครอบครัวเอเชียนี่ล่ะจ้ะเก็บเห็ดมากินแล้วตายยกครัวจ้ะลูกน้อยลูกก็ตายจั่งซี้จ้ะเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์จ้ะเพิ่นย้าน เพิ่นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปว่าซั่นเพิ่นก็แต่งตัวอย่างดีเนาะจ้ะเตรียมพร้อมใส่รองเท้าบูทใส่เสื้อเอาตะกร้าถือมีดน้อย พาเพิ่นไปแวะห้างจ้ะเอาเงินให้เอาลงไปไปหาเห็ดว่าซั่นไปซื้ออยู่ห้างมากิน โอ้ย ก็อยากไปสนุกสนานนำหมู่นำพวกจั่งซี้จ้ะ ไปได้จ้ะเพิ่นไปส่งหาหมู่ แต่เพิ่นบ่ให้เอาเข้าบ้านมากินจ้ะเพิ่นย้านแฟนเพิ่นน่ะ ธรรมดาแล้วคนมันห่วงอะจ้ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก มันก็ได้แต่ไปซื้อตามห้างอะจ้ะมากิน แต่ว่าปีนี้อะจ้ะจะไปหาพาเพื่อนๆไปหาเห็ด ไปแล้วนะคะ มาแป๊บเดียวจ้ะย้านเพื่อนๆคิดฮอดแล้วก็คิดฮอดเพื่อนๆนำ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะคะ มันจะฝากถึงเพื่อนใหม่นะคะถ้าเข้ามา รบกวนเพื่อนๆดูคลิป สักหนึ่งคลิปเลือกคลิปไหนก็ได้ค่ะในหน้าช่องพอนเนี่ยคลิปไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าโอเคมัน
Das andere Schaf.
สักประมาณ5นาทีถึง10นาทีขึ้นไป เปิดเลยค่ะเปิดทิ้งไว้ หรือคุณจะเปิดทิ้งไว้คุณจะไปทำอะไรก็ได้ค่ะให้มันครบ10นาทีสัก
Zeit für die
หรือคุณจะดูคลิปละ5 นาที
Wassersprecher.
3-4 คลิปก็ว่าไปค่ะ อย่างวันนั้นคุณสละเวลาให้พรเลยสัก 20 นาทีคุณก็ดูดูดูไป แล้วไม่ต้องอย่าเพิ่ง กดติดตามพรนะคะ
Vielleicht von den Einhörnern Gagona.
ไปเที่ยวบ้านอื่นไปทัวร์บ้านอื่นก่อนสักวันสองพันแล้วกลับมาดูคลิปใหม่อีกสักคลิป2คลิปแล้วค่อยกดติดตามนะคะ
Chiara?
ทุกๆคน พรส่วนตัวพรแล้วพรจะทำแบบนี้กับทุกบ้านค่ะ
Chiara.
คืออย่างหนึ่งเราจะ
Wo ist jetzt mal wieder Chiara geblieben?
save หลังคาบ้านตัวเองด้วย แล้วก็ save หลังคาบ้านให้เพื่อนๆด้วยอะค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเพื่อนๆเข้ามาเสร็จปุ๊บดู 2-3 นาทีกดคลิกแล้วก็ออกไปนะคะ หลังคาบ้านพรก็จะปลิวนะคะ ทุกคน หลังคาบ้านเพื่อนๆก็จะปลิวเลยค่ะ อย่างเมื่อเช้านะคะ ปลิวไปแล้ว9แผ่นค่ะ เมื่อเช้าปลิวไป9แผ่น ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แต่คืออยากขอความกรุณาทุกๆคนนะคะ ถ้าเข้ามาเยี่ยมบ้านพอแล้ว ขอความกรุณาเพื่อนๆ ดูคลิป 2-3 คลิป ให้มันเวลารัน ให้มันเวลารันแบบ คือเราไม่ได้มาแลกกันนะคะ เราไม่ได้มาแลกทรัพย์กันอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ คือเราก็อยากเป็นเพื่อนกับทุกๆบ้านนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมาแบบนี้แล้วมันหลุดอะค่ะ ถ้ามันหลุดพรก็จะไปบ้านเพื่อนคนอื่นไม่ได้ค่ะ แล้วก็เพื่อนเก่าที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ พรก็จะหาเวลาเข้าไปคืนกำลังใจให้กับทุกๆบ้านนะคะ คืนให้ทุกบ้านค่ะ คืนแน่นอน แล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ รอสัก 2-3 วันนะคะ พรถึงจะไปหาค่ะ อย่าน้อยใจนะคะ ว่ามาแล้วทำไมไม่ไป คือรอหน่อยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ไปแน่นอน ดีใจค่ะ ดีใจมากที่เพื่อนมีเพื่อนใหม่เข้ามาทักทาย มากดกิ่งหน้าบ้าน ทักทาย พรยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนเข้าสู่บ้านเล็กๆของพรเองค่ะ เราก็พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะจับมือเพื่อนๆเดินไปพร้อมกันค่ะ อยากเห็นความสำเร็จของตัวเองและของทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ